สวัสดีครับพบกับ Scohtkung อีกแล้วนะฮะใน Yugioh Pro นะฮะก็วันนี้ก็จะมารีวิวSpeedroid ที่ออกมาใน Yugioh Pro ก่อนนะฮะก่อนที่เราจะเล่นการ์ดจริงนะฮะ ก็ซึ่งSpeedroid นะครับมาจากบล็อกBooster SP นะครับ High Speed Rider นะฮะก็ นะก็เป็น booster เป็นแบบ special นะฮะ เหมือนประมาณ EB ของเหมือนExtra Booster ของ Vanguard อ่ะโอเค ถ้าเห็นภาพนะก็ซึ่ง booster ชุดนี้ถ้าเป็นการ์ด ซึ่งทางญี่ปุ่นจะออกมาให้เราได้ใช้กันนะฮะในวันที่ 22 สิงหานะฮะ ที่จะถึงนี้นะครับโปรดเตรียมตังค์ในกระเป๋าตังค์ของท่านให้ดีๆนะครับก็ Speedroid นะครับขอเล่าเรื่องที่ผมพอรู้นะฮะโอเคครับ Speedroid นะครับเป็น archetype ของยูกิ ของยูกิ archetype ใหม่อ่ะคือ มันก็ไม่เชิงใหม่หรอกเพราะว่ามันออกในอนิเมะแล้วนะฮะแต่ว่า booster มันเพิ่งมาออกทีหลังไง ก็ตัวที่ออกมาก่อนก็จะมีClear Wing Synchro Dragon นะฮะกับอีรู้สึกว่าไอ้นี่ด้วยนะฮะ อี High Speed Roid Drama นะฮะ ก็นะมันรู้สึกว่ามันจะออกมาก่อนนะฮะตัวแรกเลยนะฮะมันมีอยู่ตัวเดียวในโปรอ่ะนะ แล้วก็ที่เหลือมันก็ออกเพิ่งอัปเดตอันล่าสุดเลยนะครับมันก็ออกมาพร้อมมันก็ออกมาให้เราได้เล่นกันนะฮะ ซึ่งพอจัดเป็น deck ได้นะฮะแต่ว่าต้องใส่ตัวเสริมอะไรไปนิดหน่อย โอเคก็ Speedroid ก็ถูกใช้โดย ยูโกะนะฮะ ทีนี้คือแฟนยูกิที่เพิ่งกลับมาดูเนี่ยจะถามว่ายูโกะคือใคร ยูโกะคือแบบว่าถ้าใครดู Arc Fight มันจะแบ่งเป็นมิติถูกไหมอ่ะ แล้วอีมิติเนี่ยมันก็จะมีมิติStandard Fusion Xyz Synchro นะฮะ ก็แล้วรู้สึกว่าในเรื่องจะมีคนหน้าเหมือนพระเอกนั่นก็คือซาคากิยูยะนะฮะก็ คนที่หน้าเหมือนกันก็มี4คนครับมียูยะนะฮะมียูริจาก มิติฟิวชั่นนะฮะ แล้วก็อีกคนหนึ่งก็ยูโตะนะฮะจากมิติเอ็กซีดนะฮะแล้วก็คนที่ใช้ Speedroid ก็คือ ยูโกะนะครับหน้าเหมือน ยูยะในมิติเอ็กซีดนะฮะคนหน้าเหมือนนะฮะ ก็ Speedroid นะฮะก็จะเป็น deck ที่เน้นการ Special Summon นะฮะเพื่อใน Special Summon นะฮะเพื่อให้ synchro พอๆกับ เหมือนพวก Synchron ฮะพวก Synchron ใน Fight D อ่ะ ซึ่งแต่ว่า deck นี้รู้สึกว่าที่ผมไปเล่นมารู้สึกว่ามันจะเร็วกว่าหน่อยหนึ่งนะครับเพราะว่า มันมีเอฟเฟกต์ที่ ซึ่งยังไงอ่ะพวก Junk อ่ะมันต้องแบบว่า มันต้องถ้าไม่มี Quick Synchron ก็การจูน turn เดียวมันจะยากนะครับแต่ว่าพวกนี้คือมีมอนตัวอะไรก็ได้ในพวกเนี้ย มีตัวไหนขึ้นก็ได้แล้วก็ตัวไหนขึ้นตัวดึงก็อย่างเช่นตัวเนี้ย เกิด combo ติดแล้วนะฮะ นี่แล้วก็มาดูการ์ดกันก่อนนะฮะว่าในนี้มีตัวอะไรนะฮะ ตัวอะไรบ้างนะครับ การ์ด Speedroid ที่มันออกมาก่อนรู้สึกว่าจะมีนี่ฮะ Speedroid Double Yo-Yo ครับเป็นเลเวล4ธาตุลมนะครับเผ่า เป็น monster effect เผ่าเครื่องจักรนะฮะ เป็นเลเวล4พลังโจมตีและพลังป้องกันเนี่ย1,400ทั้งคู่นะฮะ เอฟเฟกต์มีอย่างเดียวครับนั่นก็คือเมื่อการ์ดนี้อัญเชิญแบบปกตินะครับคือแนะนำย้ำว่าอัญเชิญปกตินะครับก็นะ นี่คืออัญเชิญแบบปกติปุ๊บลงจากมือ ปั๊บเอฟเฟกต์มันก็จะทำงานฮะคือสามารถเลือก monster เวลเลเวล speed ที่เป็นติดชื่อ Speedroid ก่อนฮะต้องติดชื่อ Speedroid เท่านั้นนะครับ เลเวล3หรือต่ำกว่าจากสุสานของเรานะครับซึ่งจะเป็น321นะครับ เลเวล0ก็ได้นะครับซึ่งมันไม่มีนะครับ โอเคในสุสานเรานะฮะ คือแล้วอัญเชิญพิเศษเป้าหมายที่เลือก คือเลือกมอนปุ๊บก็อัญเชิญแบบพิเศษนะครับโอเค ตัวที่2ก็จะเป็นSpeedroid นะฮะ เบลโกแม็กนะฮะเอฟเฟกของเบลโกแม็กก็ เริ่มจากรายละเอียดก่อนเป็น monster effect นะครับเผ่าเครื่องจักรธาตุลมนะฮะ ก็ง่ายๆครับ Speedroid จะเป็น เครื่องจักรธาตุลมนะฮะขอให้เข้าใจโดย ในที่นี้นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยมันจะเป็นเครื่องจักรธาตุลมหมดเลยนะฮะก็ เป็นมอนเอฟเฟกเครื่องจักรธาตุลมหมดเลยนะครับซึ่งเลเวลผมค่อยพูดแยกต่างหากแล้วกันนะฮะก็เป็นมอนเลเวล3นะฮะ ซึ่งเนี่ยมันก็จะ ตอนนี้ก็จะเป็น E Double Yo-Yo มันจะเป็นเลเวล4อยู่ตัวเดียวถูกไหมอ่ะ แล้วพอพวกนี้ปุ๊บมันก็จะเป็นเลเวล3ถึงเลเวล1ก็โอเค มันใช้ตัวนี้เป็นตัว key นะครับคืออย่างเช่นเป็นการรีไซเคิลนะฮะ unit นะฮะไม่ใช่ unit ดิ monster ก็โอเคกลับเข้าไอ้เบลโกแม็กนะฮะเอฟเฟกของเบลโกแม็กเนี่ยคือ ถ้าเราไม่ได้ควบคุม monster คือสนามเราโล่งนะครับคือ ถ้าเราไม่ได้ควบคุม monster คือแบบว่าฝ่ายตรงข้ามจะมีหรือไม่มีมอนก็ได้นะครับอย่างเช่น turn แรกปุ๊บ special summon ได้เลยนะฮะ คือ ง่ายๆคือทั้งสองฝ่ายอ่ะไม่ใช่ทั้งสองฝ่ายคือฝ่ายเราต้องไม่มีมอนฝ่ายเราฝ่ายเดียวครับฝ่ายตรงข้ามคือไม่ต้องมีด้วยก็ จะมีหรือไม่มีก็ได้ครับ อัญเชิญพิเศษการนี้จากบนมือนะครับนี่เป็นเอฟเฟกต์ที่1นะครับ เอฟเฟกต์ที่2ที่จะเป็นเอฟเฟกต์บนสนามนะครับคือ แล้วก็มีเพิ่มเติมคือเราสามารถใช้เอฟเฟกต์1ของ Speedroid เบลโกแม็กได้แค่ turn ละครั้งนะครับ อย่างเช่นปุ๊บ ส่งตัวนี้ลงสู่สุสานปุ๊บสนะ แล้วไอ้มอนที่เรา synchro อ่ะ โดนอีหลุมพวกหลุมพรางอะไรถูกไหมอ่ะ แล้วถ้าเรามีไอ้นี่ตัวก็อัญเชิญพิเศษไม่ได้แล้วนะครับ ไม่ใช่อัญเชิญพิเศษได้แต่ว่าเอฟเฟกต์ของที่ต่อไปเนี้ยมันจะใช้ไม่ได้แล้วนะครับ นั่นคือเอฟเฟกต์ครับเมื่อการนี้อัญเชิญปกติอัญเชิญปกติหรือแบบพิเศษ คืออัญเชิญได้ทั้งสองอย่างคือจะมาจากเอฟเฟกต์ อัญเชิญพิเศษเอฟเฟกต์มันก็ได้เอฟเฟกต์ Double Yo-Yo ลากมาก็ได้นะครับ หรืออัญเชิญปกติเองก็ได้นะครับ อัญเชิญแบบปกติไปเลยนะครับ แบบดื้อๆนะฮะ ก็เอฟเฟกต์ทำงานนะฮะ คือ เราสามารถนำ Speedroid นะฮะ ขึ้นมือได้นะฮะ ก็นะ ง่ายๆเลยคือ มันลงปุ๊บเอา Speedroid ขึ้นมือได้เลยนะฮะ แต่เอฟเฟกต์มันจะใช้ได้แค่ turn ละครั้งนะครับ นี่คือข้อเสียนะฮะ โอเคมา อีกตัวโอเคครับ ก็อีกตัวนึงนะฮะเป็น monster level 3นะฮะ Speedroid นะครับโอฮาจิคิดนะฮะ เอฟเฟกต์เมื่อการนี้อัญเชิญปกติสำเร็จนะฮะ เราสามารถเล็งเป้า monster tuner ในสุสานของเราหรืออีกฝ่าย เน้นย้ำนะครับว่าสุสานเราหรืออีกฝ่ายนะครับ อย่างเช่น จะเอาไปเอาของเราก็ได้ของอีกฝ่ายก็ได้นะฮะ อย่างเช่นเราเล่นกับ Synchro มาเนี้ย แล้วอีกฝ่ายใช้ Junk ไปนะฮะแล้วก็ เล่นอะไรเนี้ยไปเอา Junk ฝ่ายตรงข้ามมา Synchro ได้นะฮะ แล้วก็ มอน Synchro จากเอฟเฟกต์เนี้ย ต้องเป็นมอน Synchro ธาตุลมเท่านั้นนะครับ มอน Synchro ธาตุลมเพราะฉะนั้นมันจะไม่ควรนำมาเล่นกับไอตัวนี้เท่าไหร่นะครับ e l s i d อ่ะ เพราะว่าเป็นมันจะเป็นเลเวล1 speed ซึ่งตอนนี้เนี่ย Speedroid มันยังไม่มีเลเวล4ไง คือเราต้องไปยืมมอนธาตุลมจากการ์ดเก่าๆมาเล่นก่อนนะฮะ แล้วก็หาดูว่ามอนเวล4ตอนนี้มีตัวอะไรบ้าง มีตัวอะไรบ้างนะฮะ Synchro ปึ๊บก็มีแค่เนี้ย ธาตุเลยลืมธาตุลม ก็จะมีแค่เนี้ย e ไดกัสโตฟอคอนนะฮะ กับ e เกรดโอนวันอะไรสักอย่างนี่แหละ ก็มีแค่นี้นะครับที่ถ้าจะเล่นกับพวกเนี้ย นี่คือการ์ดเนี้ยควรใส่ side deck นะครับ คือไว้กันว่าเจอพวก deck Synchro ก็ใช้ไปเลยนะครับ ก็ถ้าอีกฝ่ายเป็น Xyz Fusion ก็เก็บมันไว้ใน side ตามเดิมนะฮะ โอเค ก็ มาที่ตัวต่อไปครับ นั่นก็คือ Speedroid Take Tan Bong นะฮะ Take Tan Bong เนี่ยจะเป็นมอนเลเวล3นะฮะก็ ลืมพลังโจมตีอันนี้พลังโจมตีของ2ตัวนี้ครับเอเบลโกแม็กซ์เนี่ยพลังโจมตีจะ1,200นะครับ ส่วนพลังป้องกันคือ600ส่วนไอ โอฮาจิคิดเนี่ยก็จะเป็น พลังโจมตีก็จะเป็น1,000นะครับ ป้องกันก็จะเป็น200นะฮะ โอเคก็มาที่เทคชั่นบ่องนะฮะ เลเวล3พลังโจมตี600พลังป้องกัน 1,200 นะครับ นะคือเอฟเฟกนะครับถ้าเราควบคุม monster ธาตุลมเราสามารถอัญเชิญแบบพิเศษ จากการนี้จากบนมือได้ครับก็จะเป็นแบบว่า สมมติเรามีมอนธาตุลมนะครับไม่ต้องติดชื่อ Speedroid นะครับจะเป็นมอนธาตุลมตัวอื่นก็ได้นะฮะ ก็นะ เช่นเรา เช่น turn แรกเราสามารถspecial summon monster ได้เยอะเนี่ยเราเช่นปุ๊บ มันทำ combo กับไอ้ตัวเนี้ย มันทำ combo ร่วมกับไอ้ตัวเนี้ยคือเช่นเรา superior summon ไอ้นี่ไปก่อนนะฮะแล้วก็ค่อยมาsuperior ไอ้นี่ทีหลังนะฮะ โอเคครับก็ งั้นมันไป combo แล้วเอฟเฟกก่อนนะฮะก็เอฟเฟก ซึ่งมันก็เหมือนกับตัวนี้ครับคืออัญเชิญพิเศษได้แค่ turn เอ้ยไม่ใช่ดิ ไอ้นี่อัญเชิญได้เรื่อยๆแต่เอฟเฟกมันได้ turn ละครั้งนะครับแต่ว่าเอฟเฟกไอ้ตัวเนี้ย คือเอฟเฟกอัญเชิญพิเศษมันได้แค่ turn ละครั้งเท่านั้นนะครับ โอเคแล้วก็มีเอฟเฟกต์หนึ่งเอฟเฟกครับนั่นก็คือ เมื่อคือเราสามารถสังเวยการ์ดใบนี้คือ release การ์ดใบเนี้ย สังเวยทิ้งอ่ะเอาง่ายๆ อัญเชิญพิเศษ monster tuner ของเป็น tuner ของ Speedroid นะครับซึ่งตอนนี้ก็ใน Yugioh Pro ก็มีอยู่แค่ตัวเดียวครับนั่นก็คือนี่ฮะ Speedroid Red Eye Dice นะครับ ก็เป็นตัวเดียวนะฮะที่เป็น tuner อยู่นะครับตอนนี้ นี่จาก deck หนึ่งใบนะฮะแล้วเราไม่สามารถอัญเชิญพิเศษ monster ใดใน turn ต้องวงเล็บนะครับว่าอัญเชิญพิเศษอัญเชิญปกติยังได้อยู่นะครับแต่ว่าอัญเชิญ synchro อะไร synchro Xyz ก็จะไม่ได้แล้วนะฮะ ซึ่งยกเว้นครับยกเว้นนะครับดูดีครับยกเว้นนะครับ monster ธาตุลมครับ คือเราสามารถอย่างเช่น เราค่อยมาดูเอฟเฟกของไอ้ Red มันทำ combo กันได้นะฮะ combo synchro นะครับซึ่ง ถ้าเรามาดูRed Eye Dice ท่านจะเข้าใจนะครับโอเค ดูนี่ครับSpeedroid Red Eye Dice นะครับเป็น monster level 1นะฮะ พลังโจมตีและพลังป้องกัน100ทั้งคู่นะครับก็เอฟเฟกมีเอฟเฟกเดียวครับ เมื่อการนี้อัญเชิญแบบปกติหรือแบบพิเศษนะครับซึ่ง เหมือนเดิมฮะคือเรา Special Summon จากเอฟเฟกก็ได้ หรือว่า อัญเชิญจากมือแบบดื้อๆก็ได้อัญเชิญปกติแบบดื้อๆก็ได้นะฮะก็ เอฟเฟกทำงานเหมือนกันนะครับคือเราสามารถเลือก Speedroid บนสนาม1ใบ1ตัวนะครับวงเล็บว่า1ตัวนะครับไม่ใช่ทุกตัวนะฮะตัวเดียวนะฮะ แล้ว ยกเว้นโดยต้องยกเว้นตัวมันเองนะครับคือถ้า เพิ่มเลเวลตัวมันเองก็เกลียนนะฮะต้องเป็นตัวอื่นนะฮะ ที่ไม่ใช่ชื่อไม่ใช่ชื่อเดียวด้วยเช่นมี Red Eye อีกตัวก็ Red Eye Dice อีกตัวก็ ไปเลือกไม่ได้นะฮะโอเคครับ ต่อแล้วประกาศเลเวล 1-6 นะครับ แล้วก็เป้าหมายที่จะมีเลเวล กลายเป็นเลเวลที่เราประกาศไว้จนจบ turn ง่ายๆฮะคือ เช่นลง Speedroid เอาอย่างเช่นอัญเชิญพิเศษปุ๊บลงไอ้นี่มาก่อน แล้วก็ เช่นมี Red Eye Dice อยู่บนมือก็อัญเชิญแบบปกติไปก็ได้นะฮะเอฟเฟกมันทำงานนะคือ เปลี่ยนเลเวลของการเนี้ยให้กลายเป็นเลเวล1ถึง6จะเปลี่ยนเป็น1ก็ได้2ก็ได้3 4 5 6ตามใจเลยฮะ ซึ่งก็เป็น combo นะครับสำหรับ การทำดาวให้เรียกไอ้พวกนี้มาได้นะฮะ พวก synchro ไอ้พวกเนี้ย เดี๋ยวมาต่อนะฮะก็ต่อไปก็เวทมนต์ของ Speedroid มีอยู่แค่ใบเดียวนะฮะตอนนี้ ก็เป็นSpeed Rebirth นะฮะเอฟเฟกของ Speed Rebirth เนี่ยมีอยู่ 2 อย่างครับ คือ 1 เล็งเป้า Speedroid ในสุสานเรา 1 ใบนะฮะแล้วอัญเชิญแบบพิเศษการ์ดที่เลือกนะครับ คืออย่างเช่นปุ๊บ ใช้ปุ๊บ Speedroid อยู่ในสุสานนะครับ ก็เราเลือกได้หนึ่งตัวนะครับ ก็ อย่างเช่น เลือกตัวไหนก็ได้นะ อย่างเช่น ซึ่งเอฟเฟกต์อัญเชิญแบบพิเศษของไอเนี่ยไอ เบลโกแม็กกับ เบลโกแม็กกับเรสไอไดก็ยังทำงานนะครับ ถ้ามาจากเอฟเฟกต์นี้ โอเค ซึ่งไม่กำหนดลืมบอกไว้ ซึ่งมันไม่กำหนดเลเวลนะครับ ก็จะลากDouble Yo-Yo มาได้แต่เอฟเฟกต์ Double Yo-Yo จะไม่ทำงานนะครับ ก็แล้วก็เอฟเฟกต์ที่ 2 ครับ ก็คือ ในช่วง main phase เราสามารถ ยก โลก main phase นะครับ โดยต้องไม่ใช่ turn เดียวกับการที่การนี้ส่งลงสุสานนะฮะ คืออย่างเช่น ถ้าการที่ส่งลงสุสานปุ๊บนะฮะ มันก็หลังจากใช้เอฟเฟกต์นี้ด้วยมันก็เกลียนนะฮะ ถูกไหมมันต้องห้ามนะครับ ซึ่งสมัยนี้มันก็เริ่มมีเยอะแล้วแหละ พวกเวทกับดักที่ใช้จากสุสานน่ะ แล้วก็นะครับ เราสามารถ remove การนี้จากสุสานนะฮะ เป็นคอร์สแล้วก็เราเล็งเราเลือก Speedroid ในสุสานนะครับ ขึ้นมือเรานะฮะ ง่ายๆครับ ใช้จาก field อัญเชิญจากสุสานลงสนาม ใช้จาก กับใช้จากสุสานจะเป็นกับ remove จากสุสานก็จะเป็นการเอาขึ้นมือเรานะฮะง่ายๆครับ ใช้จากมือ เอามาบนสนาม ใช้จากสุสานเอามาขึ้นมือเรานะฮะ แค่นี้นะครับ แล้วก็ การ์ดกับดักนะครับ ที่ support Speedroid อีกใบหนึ่งก็คือDice Roll Battle นะฮะ ซึ่ง Dice Roll Battle เนี่ย ถ้าใครได้ดูอนิเมะก็ยูโกะใช้ปราบพวก Security นะครับ อย่างงดงามนะฮะ โอเคนะครับ ก็มี2เอฟเฟกครับ คือ 1 เมื่อการ์ดของฝ่ายตรงข้ามประกาศโจมตีนะครับ เราสามารถ เลือก monster หนึ่งใบที่มีชื่อ Speedroid ในสุสานเรานะครับ remove การ์ดไปนั้นกับ tuner หนึ่งใบที่มีชื่อ Speedroid คือ การ์ดที่เลือกต้องเป็น Speedroid ทั้งคู่ฮะคือต้องเป็นจูน Speedroid แล้วก็ Speedroid อีกตัวหนึ่งนะฮะ จากบนมือเราหนึ่ง จากคือไง เดี๋ยวสักครู่นะ คือ remove Speedroid จากสุสานไอตัวที่ไม่ใช่ tuner และไอตัว tuner คือ remove จากบนมือเรานะฮะ วงเล็บนะครับว่า remove นะฮะ ย้ำเลยนะฮะขีดเส้นใต้พิมพ์ตัวหนานะฮะ ก็ โดยแล้วก็ ใน turn synchro ได้นะครับโดย synchro เนี่ยต้องมีเลเวลรวมกับ monster ที่เรา remove ไปนะครับอย่างเช่น เรา remove การ์ด Double Yo-Yo จากสุสานแล้วก็ Red Eye Drive จากบนมือแล้วเรียก Clear Wing อย่างนี้มันก็ไม่ใช่นะครับอย่างเช่นremove Double Yo-Yo กับ Red Drive ออกแล้วเรียก Clear Wing มาไม่ใช่นะครับ โอเคมันไม่ใช่นะครับมันโกงนะครับอย่างนั้นเนี่ย โอเคแล้วก็ เอฟเฟกต์ที่2ครับในช่วง Battle Phase ของฝ่ายตรงข้ามฮะ เราสามารถ remove การ์ดนี้ในสุสานของเรานะครับออกจากเกมแล้วก็เลือก การ์ด monster synchro 1ใบที่อยู่ในสภาพนั่งโจมตีหงายหน้าบนสนามทั้งสองฝ่ายนะครับแล้วก็ การ์ดที่ถูกเลือกจะต่อสู้กันนะฮะโดยและเข้าสู่ช่วงคำนวณความเสียหายง่ายๆครับคือ ง่ายๆเรากับฝ่ายตรงข้ามนะครับต้องเป็นมอน synchro ทั้งคู่นะฮะ คือจะเป็นการ์ดหนึ่งนะครับที่ไม่เหมาะกับการไปเล่นกับพวกExceed หรือว่าฟิวชั่นนะครับเพราะมันจะใช้ไม่ได้นะครับ คือไงเช่นปุ๊บเรามี synchro monster เลือกของเราฝ่ายตรงข้ามปุ๊บ turn ฝ่ายตรงข้ามก็ได้ครับอย่างเช่นน่ะ แล้วก็เลือกมอนอย่างเช่นมอนของเราอะ ง่ายๆคือมันบังคับตีมอน synchro เราเอาง่ายๆ โอเคนะ ก็เอฟเฟกต์มันจะมีเท่านี้ครับแล้วก็เอฟเฟกต์ที่1นะครับ มันก็ตอนฝ่ายตรงข้ามประกาศโจมตีนี่หว่ามันก็ไม่มีอะไรนะครับก็โอเคไปมอน synchro ครับ monster synchro ก็เป็นไฮสปีดรอยดราม่านะฮะ เป็น monster ก็ไม่ต้องเขาไม่คงต้องเป็น monster synchro นะฮะ ก็เป็นเผ่าเครื่องจักรธาตุลมนะฮะตามภาษา Speedroid นะฮะ เป็นเลเวล6ดาวนะฮะพลังโจมตี 2,200 กับพลังป้องกัน 1,600 นะฮะ โดยใช้วัตถุดิบคือ monster tuner 1ใบกับ monster ที่ไม่ใช่ tuner 1ใบนะฮะ แล้วก็1ใบที่ไม่ใช่ tuner 1ใบขึ้นไปนะครับคือจะใช้2ตัว1ตัวก็ได้นะฮะ โอเคแล้วก็เอฟเฟกต์หากการ์ดใบนี้โจมตีการ์ดที่อยู่ในสภาพตั้งป้องกัน นะครับทำความเสียหายแก่ฝ่ายตรงข้ามตามผลต่างนะครับ ง่ายๆครับคือตีทะลุ เกราะป้องกันฮะ ตีทะลุ def อ่ะ โอเคนะตีทะลุอ่ะ แล้วก็เราสามารถใช้งานเอฟเฟกของ High Speedroid มาเคนดามะได้แค่ turn ละครั้งนะฮะ คือเนี่ยเอฟเฟกมันเขียนมาเคนดามะแต่ว่าอันนี้มันเขียนดามะอันเดียวไง โอเคครับ ไอเนี่ยเราสามารถremove การ์ด monster เผ่าเครื่องจักร1ใบในสุสานของเราออกจากเกมนะครับทำความเสียหายฝ่ายตรงข้าม 500 ครับ ง่ายๆครับ คืออย่างเช่นเรา remove เผ่าเครื่องจักรซึ่ง Speedroid ก็ พวกคุณก็น่าจะเล่น เครื่องจักรทาง deck อยู่แล้วถูกไหม นะก็ อย่างเช่นmove ออกปุ๊บทำความเสียหาย 500 นะครับ โอเคแล้วก็เอฟเฟกต์ที่ 2 ครับ หากการ์ดใบนี้อยู่ในสุสานของเรา และไม่มีการ์ด อยู่บนสนามเราง่ายๆครับ คือสนามเราโล่งครับ คือเวทกับดงกับดักก็ต้องไม่มีด้วยนะครับ อย่างเงี้ยสนามโล่งมาเนี่ยโอ้โหโดนฮาร์ปี้โดน Thunderbolt อะไรสนามโล่ง นะครับ แล้วก็ใช้เอฟเฟกต์ของการ์ดนี้ครับมาจากสุสานครับ เราสามารถอัญเชิญพิเศษการ์ดนี้จากได้นะครับ แต่ว่าเราจะไม่สามารถอัญเชิญปกติใดๆใน turn ที่เราสั่งใช้งานเอฟเฟกต์นี้ได้นะครับ อย่างเช่น ใช้เอฟเฟกต์นี้เรียกมาเคนดามะออกมานะฮะเราจะไม่สามารถอัญเชิญแบบปกติได้นะฮะ แต่ข้อดีมันคือมันใช้ได้เรื่อยๆนะครับ โอเคก็ไป Speedroid ตัวสุดท้ายนะฮะ ก็ High Speedroid ชัมบาไรเดอร์นะฮะ ก็เป็นมอนเลเวลเป็น monster synchro level 5นะฮะพลังโจมตี 2,000 กับ 1,000 นะฮะ ก็วัตถุดิบเหมือนเดิมครับ tuner 1ตัวกับ monster 1ตัว monster ที่ไม่ใช่ tuner 1ตัวขึ้นไปนะฮะ เราแล้วก็เอฟเฟกต์ครับเราสามารถอัญเชิญพิเศษ High Speedroid ชัมบาไรเดอร์ ได้แค่ turn ละครั้งนะฮะ อย่างเช่นปุ๊บเรามีวัตถุดิบพร้อมแล้วเรามีชัมบาไรเดอร์2ตัวมันก็ คืออย่างเช่น turn นึงเนี่ยต้องอัญเชิญมาได้แค่ตัวเดียว อย่างเช่นอัญเชิญได้ turn ละตัวเอาง่ายๆอัญเชิญได้แค่ turn ละตัว โอเคครับนะเข้าใจตรงกันเรามาดูเอฟเฟกต์ครับ หนึ่งเลยคือการนี้สามารถโจมตีได้2ครั้งใน Battle Phase ครับ ง่ายๆคือตีเบิ้ล2นะฮะตีได้2ครั้งนะครับ แล้วก็ความเกรียนครับมันจะอยู่ที่เอฟเฟกต์ที่2ครับ คือขณะที่เริ่ม Damage Step เราสามารถ เอ๊ะไม่ใช่เราสามารถดิ การนี้โจมตีหรือถูกโจมตีพลังโจมตีจะเพิ่มอีก200นะครับ แถมไม่บอกว่าจนจบ turn ด้วย อย่างเช่นคือ มันจะกลายเป็นว่าบวก200ตลอดเกมครับ ถ้าเราไม่โดน Veiler อะไรเนี่ย ถ้าเราไม่โดน Veiler หรือว่าอะไรมันก็จะบวก200ทุกครั้งทุกครั้งแล้วไม่หายด้วยนะครับ มันก็ใช้ได้อยู่นะครับ แต่ว่าเอฟเฟกต์อันตรายแบบนี้ก็มันก็มี ความเสี่ยงที่จะโดน limit นะครับ ในอนาคตนะฮะ แล้วก็เอฟเฟกต์ที่ 3 ครับ ถ้าการ์ดนี้ถูกส่งลงสุสาน เราสามารถเลือก monster ที่ถูก monster Speedroid ครับ ที่ถูกรีมูฟออกจากเกมอย่างนั้นนำขึ้นมืออย่างเช่น ซึ่งเอฟเฟกต์รีมูฟมันก็ยัง เอาง่ายๆเลยจาก Dice Roll Battle อ่ะ มันง่ายๆคือไอ้ชัมบาไรเดอร์มันใช้คู่กับเอฟเฟกต์ของ Dice Roll นะฮะ อย่างเช่น Dice Roll มันรีมูฟใช่ไหมแล้วก็เมื่อการ์ดที่ถูกทำลายแล้วก็เอา Speedroid จากที่ถูกรีมูฟไปอ่ะขึ้นมือ หรือจะเป็นพวกจาก หลุมพรางก็ได้นะฮะหลุมพรางไร้จุดสิ้นสุดอ่ะ โอเคครับ นี่จะเป็นการ์ดของ Speedroid การ์ดของ Speedroid ที่ซับ แล้วก็การ์ด support Speedroid อีกทีนะฮะ ก็มีแค่ 7-9 ใบนะฮะรวม Extra Deck ด้วยนะฮะ รวมพวกมอน Synchro ด้วยครับซึ่ง การ์ดที่เล่นกับมันก็ไม่ติดชื่อ Speedroid แต่ว่าเป็นการ์ดของยูโกะมันก็ออกมาแล้วใบเดียวนะครับนั่นก็คือ Clear Wing นะฮะ ออกมาก่อนอีกนะครับพวก Clear Wing Synchro Dragon น่ะ โอเคครับก็จบการรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้ครับคือถ้ามีคนเรียกร้องก็เดี๋ยวทำ combo ให้ดูนะครับโอเค ผมก็ให้ดูตัวอย่าง deck ไว้ดีกว่านะครับ ตัวอย่าง deck อันไหนเอ่ยนี่ฮะ speed นี่คือตัวอย่าง deck นะครับ ก็เดี๋ยวถ้าว่างๆก็มาอธิบายให้นะครับถ้าทิ้งคอมเมนต์ไว้นะฮะ โอเคก็อย่าลืมกดไลค์ and Subscribe ด้วยนะครับถ้าอยากให้ทำต่อโอเคครับบายครับ